นี่เธอเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
เราก็กำลังจะเปิดร้านขายผลไม้น่ะ
เปิดร้านขายผลไม้อะไรดูสิ มีกุ้งหอยปูปลา เอ้า กุ้งไม่มี โอ้ยกุ้งมี เอ้าหอยหอยมี อันนี้ อันนี้มีผลไม้ด้วย
โอ้ยไม่มี มีแต่ปูกับกุ้งแล้วก็มีผักด้วย งั้นเอาใหม่เป็นร้านขายผักผลไม้
อืม อืมแล้วไอ้ตัวข้างหลังอะขายไหม
ไม่ขาย อันนี้เป็นแมวกวัก กวักเงินกวักทองเข้ามาร้าน
อืม อืม
โอเค แล้วเธอจะเอาอะไรบ้างล่ะ
อืม ฉันขออุดหนุนเธอ ฉันเหมาผลไม้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ทั้งหมดนี่สองพันนะ
ได้เลย ฉันมีเงิน
มีเงินจริงเหรอ ไหนขอดูหน่อย
นี่ นี่
โอ้มีจริงๆด้วย มาเลยสองพันบาท
มีตั้งสามพัน อ่ะ จ่ายเงินก่อนก็ได้
ได้ เดี๋ยวฉันจะเก็บก่อนหนึ่งพันสองพันนี่
แต่ฉันขอหั่นให้เลยนะ
หั่นเลยเหรอ
ใช่ฉันขอ
เอาแบบพร้อมกินเลยเหรอ
ฉันขอไปถึงบ้านแล้วก็พร้อมกินเลยแบบนี้นั่งดูทีวีแล้วก็กินไปเลย
ได้มา เดี๋ยวฉันจะหั่นให้นะ นี่ฉันเก็บไว้ตรงนี้
เดี๋ยวยังไม่หมดเลยยังเหลือทุเรียนกล้วยแล้วก็แอปเปิลอยู่เลย
อะไรเนี่ยใจเย็นๆสิแม่ค้าก็แค่เอาผลไม้ที่หั่นเสร็จใส่ไว้ในถุงเฉยๆ เดี๋ยวก็จะหั่นต่อนี่กำลังจะหั่นต่อเลย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม นี่
หูทุเรียนเนื้อสวยมาก
สวยไหม
สวยสิ
แม่ค้าคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะ รู้ไหม
โอ้โหน่ากินจังเลย
นี่ฉ่ำโบ๊ะมาก อันนี้คือสุกพอดีเลยนะ ไปถึงบ้านนี่กินได้เลยจ้ะ
อืม
อันนี้จะเอาใส่ในถุงด้วยกันเลยไหม
ใส่รวมไปเลย
เอาเปลือกด้วยไหม
เอาหมดเลย
เอาเปลือกด้วยเหรอ
ใช่ จะเอาไปต้มกิน
โอเค <laughs> นี่กล้วยนะคะ นี่ เอาเปลือกกล้วยด้วยไหม
เอา เอาหมดเลย
เอาเปลือกกล้วยด้วยเหรอ
มา
นี่ เรียบร้อยค่ะ
โอเค จะไปกินให้หนำใจเลยเธอ
ขอบคุณ
เมื่อกี้ฉันไปถึงบ้านอ่ะ ฉันแกะถุงดูอ่ะ ฉันไม่ได้กีวีกับลูกพีชเลย ฉันได้ไปแค่ครึ่งลูกอ่ะ
<laughs> กีวีกับลูกพีชอยู่ที่ฉันนี่ไง
เอามาอยู่ตรงนี้ได้ไง ทำไมเธอไม่ใส่ถุงให้ฉัน
ฉันลืม ก็ฉันลืมเอาให้เธอ งั้นเอางี้ไหม เพื่อเป็นการไถ่โทษ เดี๋ยวฉันจะเอาปูอลาสก้ากับกุ้งล็อบสเตอร์ให้เธอ
โอเค ดิว
แกะ ให้เลยไหมอะ
แกะให้เลยฉันจะไปต้มกิน
โอเคได้ เดี๋ยวฉันแกะให้เลย
อืม
นี่
ไปทำต้มยำกุ้งกับปูผัด
จุ๊บ นี่โอ้โห
ผงกะหรี่ดีกว่า
ปูผัดผงกะหรี่นี่อร่อยเลยละเนี่ยอันนี้จะเอาไปทำอะไรเหรอ
เอาไปทำต้มยำกุ้ง
จุ๊บ ว้าวนี่เธอฉันหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฉันไม่มีถุงก๊อบแก๊บแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไรฉันจับกลับก็ได้
ได้นี่ ค่อยๆนะเธอฉันขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันลืมเอาให้อ่ะ
อืม ไม่เป็นไรคนเรามีผิดพลาดกันได้ เว้ยแต่ฉันต้องเดินย่องกลับไปอ่า
ผักสดๆจ้ะผักสดๆวันนี้มีผักมากมายเลยนะคะสดๆจากไร่เลยค่ะไข่ก็มีนะคะแต่ว่าไข่เหลือแค่ลูกเดียวนะคะวันนี้
แม่ค้ามีผักสดๆด้วยเหรอ
จ๋า มีค่ะรับเป็นผักอะไรดีคะ
ขอกะหล่ำกับอ่าไข่หนึ่งฟองได้ไหม
ได้เลยค่ะกะหล่ำกับไข่หนึ่งฟองหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมถูกจังเลย
ขอบคุณนะคะ ชุบ
มาเดี๋ยว จับ
ไม่หั่นเหรอคะ ไม่ต้องหั่น
อ๋อหั่นก็ได้หั่นก็ได้
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหั่นให้นะคะ
โอ้มีบริการหั่นให้ด้วยนะเนี่ย
ชุบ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  ไข่นี่แกะเลยไหมคะ
แกะเลยแม่ค้า
นี่นี่ค่ะแกะแบบครึ่งเลยใช่ไหมคะ
แกะแบบครึ่งเลย
ไข่แดงมากเลยนะคะ
โอ้สดมากเลยไข่นะ
นี่สดมากค่ะแต่ว่าแม่ค้าไม่มีถุงอะค่ะถุงก๊อบแก๊บ
อู้เอาแบบนี้ดีกว่าผักสดๆแบบนี้เหมาหมดเลยได้ไหม
เหมาหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ถ้าเหมาหมดตรงนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเงินให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นให้นะคะ นี่เดี๋ยวต้องแกะอันนี้ก่อนนะคะชวบชวบ ไอ้ไอ้ยะยะยะนี่แน่ ค้าเหมาหมดแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะแถมถังแอปเปิลไปให้นะคะ
โอ
เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะคะวันนี้อืมหอมจังเลยเดี๋ยวปิดร้านเลยค่ะเพราะว่าของหมดแล้ว
้
เก็บเงินก่อนนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ว้าววันนี้จะเอาไปทำเมนูอะไรคะ
น่าจะไปทำหลายอย่างเลยอะแม่ค้า
จริงเหรอ
เดี๋ยวไว้แม่แม่ค้าไปแวะกินข้าวบ้าน บ้านเราก็ได้นะ
แอบจีบแม่ค้าหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
แอบจีบหรือเปล่า ฮะ
แต่แวะไปกินได้นะ
อันนี้ค่ะถังแอปเปิลเดี๋ยวจะแวะไปกินที่บ้านนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะที่มาอุดหนุนนะ
ได้เลยแม่ค้า
ไก่ย่างสุกแล้วค่ะ
เธอไม่ขายผักผลไม้แล้วเหรอวันนี้อ่ะ
ไม่ขายแล้ววันนี้เปลี่ยนเป็นร้านปิ้งย่างชาบูแทนจ้ะเพราะว่าร้านผลไม้หมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม โอ้เธอนี่ขยันเหมือนกันนะเนี่ย
ขยันสิถ้าไม่ขยันเดี๋ยวก็ไม่มีเงินใช้หรอก
ว่าแต่ แมวกวักเธอเนี่ยยังไม่ตื่นเลยนะ
จริงๆแมวกวักของ ฉันน่ะไม่ตื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
เอ้า ไม่ตื่นแล้วเธอทำไงเนี่ย
ก็ปล่อยให้น้องนอนอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ว่าแต่วันนี้เธอขายอะไรบ้างอะ
ก็จะมีไก่ย่างแต่ไก่ย่างอันเนี้ยลูกค้าคนนู้นเขาจองแล้ว
โอ้ฉันมาช้าเกินไปอะเนี่ย
สุกพอดีเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ สุกพอดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเธอจะรับเป็นอะไรดีคะ
เหลืออะไรบ้างอะ
โอ้มีเยอะแยะเลยหลายอย่างเลย
เอาเป็นปลาเผาก็แล้วกันฉันอยากกินปลาเผา
ปลาเผาใช่ไหมได้เลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวเราจะย่างก่อน เรียบร้อยปลาเผาสุกแล้วจ้า
โอ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
้ เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
ใส่
อ่ะ
ใส่ผงด้วยไหมมีผงปาปริก้าผงหม่าล่าค่ะ เอาเป็นผงอะไรดี
นี่ เอาผงปาปริก้าก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ผงปาปริก้านะคะชุบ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 เรียบร้อยค่ะ
โอ้น่ากินมากเลย
น่ากินไหมเดี๋ยวถ้ากินเสร็จจะเอาอะไรอีกก็มาบอกนะ
เดี๋ยวฉันจะ ได้เลย
เก็บเงินก่อน
กินอิ่มแล้วเอาจานมาคืน
โอ้กินหมดเลยเหรอ
อิ่มมากเลย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ฉันอยากได้หม่าล่าสักชุดอะเอาไว้ไปกินที่บ้าน
หม่าล่าเหลือแค่นี้อ่ะ
งั้นเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ได้ไหม ได้เลยเดี๋ยวก็จะย่างให้นะคะเอาเป็นหม่าล่าเนาะ
ใช่แล้ว
เอาใส่ถุงกลับบ้านใช่ไหม
ใช่แล้ว
บ๊ายบายโอ๊ะบ๊ายบายอะไรเนี่ย จุ๊บ
อืม
นี่เราก็จะนี่ใกล้จะสุกแล้ว เอาเป็นใส่ถุงนะคะ
ใส่ถุงมาเลย
ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เธอเธอ
ฮะ
เมื่อกี้หม่าล่าเธออร่อยมากมีอีกไหม
ไม่มีแล้วขายดีมากเสียใจด้วยนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาโอเคไหมแต่ว่าวันนี้
อ้าว ฉันอยากกินวันนี้อ่ะ
มันหมดแล้วจริงๆแต่ว่าวันนี้เหลือแต่ผัดผักรวมเอาไหม
อืมฝีมือเธออะฉันเอาอยู่แล้วเอามาหนึ่งชุด
ได้เลย มีข้าวโพดมีเห็ดมีฝักยาวเอ้ยไม่ใช่มีถั่วมีอะไรนะ มะเขือยาวแครอทนี่เดี๋ยวฉันจะผัดก่อนนะเอ้ยลืมเปิด
โอ้ อืมน่ากินมากเลย โอ้ดูสิ
ดีนะเธอ
โอ้น่ากินมากเลยดูสิ โอ้ฝีมือเธอนี่มันร้ายจริงๆ
ฉันจบมาจากเมืองนอกเลยนะเชฟเนี่ย
โอ้น่าจะอร่อยน่าดูอ่ะ
อร่อยสิ เธอจะเอากินที่นี่หรือว่าจะเอาใส่ถุงกลับบ้าน
เอาใส่ถุงกลับบ้านดีกว่าฉันไปกินที่บ้านดีกว่า
ได้เลย โอเค โอ้ยใส่ถุงนะ
ฉันเอาทั้งกระทะเลยได้ไหมเธอโอเคเอาแต่
เอาตะหลิวได้ไหม
ได้
เอาอันนี้ได้ไหม
เอาเอาหมดเลยเธอ
เอาหมดเลยเนาะ เอาไปผัดเองเลยเนาะ
ไม่เออเอาหมดเลยเธอเอาเตามาให้ฉันด้วย เอาเธอ
ทั้งหมดสองพันบาท
สองพันบาทเอาไปเลย
มา ขอบคุณนะ
นี่
ฉันปิดร้านแล้ว ฉันไม่ขายแล้ว ฉันได้เงินแล้ว ฉันจะไปกินปิ้งย่างชาบูที่อื่นแล้ว บ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันไปทำกินเองก็ได้